ถ้าหากอุบัติเหตุคือสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุม หรือเกิดขึ้นโดยเกินความคาดหมาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวคนโตของครอบครัวโชติมนัสที่ตกจากรถเมล์ด้วยแรงเหวี่ยง เนื่องจากประตูรถเมล์ชำรุดเมื่อปลายเดือนกันยายน 2549 สามารถเรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุได้หรือไม่ เด็กสาววัย 21 ปีกำลังจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีต้องมาเสียชีวิต เพียงเพราะความด้อยมาตรฐานในบริการขนส่งมวลชน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองของเธอไม่สามารถยอมรับได้ว่าเป็นอุบัติเหตุ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงทำให้วันหยุดของครอบครัวโชติมนัสไม่ใช่วันครอบครัวอีกต่อไป หลังจากที่หนึ่งในสมาชิกได้จากไปเมื่อเกือบ3 ปีที่แล้ว สถานที่เก็บกระดูกของนางสาวปิยธิดาโชติมนัสเป็นเพียงสถานที่เดียวที่ผู้เป็นพ่อใช้เวลาในวันหยุดอยู่ที่นี่
ก็รู้สึกถึงความสูญเสีย มันก็เหมือนกับ การคิดถึงสิ่งที่ไม่มีวันพบไง ลองนึกถึงคนที่เรารักแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่มีวันพบเขาอีกก็นั่นแหละความรู้สึก ผมถึงไม่เคยยอมรับไงว่าลูกผมจากไปด้วยอุบัติเหตุ อุบัติเหตุมันต้องเป็นเรื่องที่มันป้องกันไม่ได้ แต่นี่มันเป็นเรื่องที่ป้องกันได้แค่มีประตูนะฮะ แค่มีประตูเท่านั้นเองฮะบานยังไม่กี่สตางค์ก็ซื้อชีวิตลูกผมคืนมาได้แล้วเขาก็ไม่ต้องตายแล้วไอ้เรื่องมูลค่าของการทดแทนนี่ผมตอบไม่ได้ ถามว่าสิ่งเหล่านี้จะเยียวยาชีวิตผมได้ไหม เยียวยาความเศร้าของผมไม่ได้ แต่เยียวยาชีวิตส่วนหนึ่ง ชีวิตผมอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเงินก้อนนี้ผมอยู่ได้นะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันพรากทุกอย่างจากผมไป
ประยูรวิเศษภักดี คือผู้รอดชีวิตจากอีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนขวัญของคนไทยทั้งประเทศ เมื่อต้นปี 2550 รถทัวร์อุบลราชธานีกรุงเทพมหานคร เสียหลักพลิกคว่ำไฟลุกท่วมทั้งคัน ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี มีผู้เสียชีวิตประมาณ 30 คน แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาครบ1 ปีแล้ว บาดแผลทางกายหายสนิทจนสามารถเรียกได้ว่าเป็นปกติ อาจจะเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ร่องรอยแผลเป็นบนร่างกายบางส่วนเท่านั้น แต่จนถึงวันนี้เธอก็ยังมีอาการหวาดกลัวที่จะใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ เพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัยอีกต่อไป
ช่วงแรกๆหนูจะนอนไม่ได้เลยนะ หลับตาลงไฟก็ยังลุกเต็มศพคนนอนเรียงผ้าขาวเรียงรู้สึกว่า มันแย่อะพี่จิตใจมันเหมือนกับเสียความมั่นใจไปทุกอย่าง นั่งรถนั่งอะไรก็กลัววันนั้นนะเบาะรถก็นั่งเบียดกันอะคือไม่มีใครตั้งหลักได้เลยคนขับอะเขารู้อยู่แล้วว่าสภาพรถเขาเป็นยังไง รถมันก็เก่าตั้งแต่มีคนมาสัมภาษณ์หนูเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของ รถจะมีเพิ่มต้น safety พี่ช่างไหมหนูนั่งแท็กซี่ไปดูนะหนูดูรถสายภาคอีสานทุกคัน หนูไม่เห็นมีอะไร หนูกลับบ้านครั้งหนึ่งที่หนูไม่มีรถหนูขึ้นรถไฟกลับ แต่ให้หนูขึ้นรถประจำทางหนูไม่ขึ้นหรอกหนูกลัว
นี่อาจเป็นเพียงส่วนเสี้ยวหนึ่งของกลุ่มคนที่สูญเสีย หรือผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถูกสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งสถานการณ์เช่นเดียวกันนี้ ดูเหมือนยังไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลง สาเหตุการเสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยนั้น ยังถูกระบุว่ามาจากอุบัติเหตุ โดยสถิติในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องสูญเสียทรัพยากรบุคคล เนื่องจากอุบัติเหตุบนท้องถนนมากกว่าปีละ 12,000 ราย จากสถิติสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อปี 2549 พบว่า อุบัติเหตุที่เกิดจากรถโดยสารสาธารณะมีเพียง2% จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมด ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากกรมทางหลวงที่ระบุว่า ความเสียหายจากรถโดยสารสาธารณะมีเพียง4% เท่านั้น จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมากกว่า 70,000 ครั้งในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา แต่ไม่ว่าหน่วยงานใดจะระบุตัวเลขความเสียหายความสูญเสียไว้มากหรือน้อยเท่าไหร่ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ยังมีข่าวคราวของอุบัติเหตุจากรถโดยสารสาธารณะเกิดขึ้นในที่ต่างๆอยู่เป็นระยะ โดยเฉลี่ยประมาณ 10 ครั้งต่อวัน หรือมีผู้เสียชีวิตสัปดาห์ละ 3 คน ซึ่งสาเหตุของอุบัติเหตุส่วนใหญ่มักถูกระบุว่ามาจากระบบเบรก ผู้ขับขี่ไม่ชินเส้นทางหรือหลับใน ระบบยึดรั้งผู้โดยสารบกพร่องเป็นต้น
ภาพรวมอย่างที่เราเห็นนะก็คือสภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ผมว่ามันซ้ำซากจากที่มีการศึกษาก็พบว่าส่วนใหญ่คน ขับรถ ก็เป็นเด็กท้ายรถมาก่อน แล้วก็เรียนรู้จากคนขับ นะแล้วก็ไปสอบได้ใบขับขี่มา แล้วผมว่าเป็นจำนวนมากนะ60%นะถ้าจำไม่ผิดนะตัวเลขก็ จบการศึกษาระดับประถมศึกษา นะฮะคือก็ไม่ได้โทษว่าขนาดเรียนก็ยังเอาตัวไม่รอดอย่างนี้แล้วจะมาดูแลชีวิตคนสาธารณะยังไง อันนั้นคงไม่เกี่ยวกัน แต่ว่ากระบวนการตัดสินใจในการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนบางทีมันก็ต้องการความรู้ในระดับหนึ่ง หรือความรับผิดชอบด้วยนะมาตรฐานเรื่องกฎกระทรวงอะไรต่างๆเนี่ยมีแต่ว่ามันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ อย่างเราซื้อรถยนต์เนี่ยเราตรวจสอบได้เพราะมันมาจากอู่ต่อรถที่เป็นมาตรฐาน แต่ผมถามจริงอย่างรถโดยสารสาธารณะเนี่ย บางคันเนี่ยต่อมาจากอู่ไม่มีชื่อไม่มีอะไรที่เราจะตรวจสอบได้เลย
ถ้าเราเทียบมาตรฐานยุโรปเนี่ยถือว่าไม่ได้มาตรฐานเลย ส่วนใหญ่มาตรฐานของเราตอนนี้เราก็พูดเป็นว่าต้องมั่นคงแข็งแรง ซึ่งมันก็จะวัดยากนะฮะซึ่งบางครั้งก็ใช้รับรองโดยวิศวกร นะฮะซึ่งถ้าไม่เกิดเหตุเราก็จะไม่เห็นประเด็นนี้แต่ทุกครั้งที่เกิดเหตุเราจะเห็นว่ารถเนี่ย collapse ลงมาแบบยุบลงมา หรือโครงสร้างบางตัวก็หักบิดเบี้ยวอะไรพวกนี้ตัวนั้นแหละฮะเป็นตัวยืนยันว่าเราต้องการมาตรฐานที่แข็งแรง
อุบัติเหตุที่เกิดจากรถโดยสารสาธารณะนั้นถือเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับกรมการขนส่งทางบก เนื่องจากชีวิตคนโดยสารทั้งคันอยู่ในนั้นนะครับ สาเหตุใหญ่ ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ก็มักจะเกิดจากสถิติก็จะบอกว่ามากกว่า 70% เกิดจากผู้ขับรถเอง
จริงๆแล้วในภาพของสังคมบางทีเราก็เป็นผู้ร้าย ผมมองว่ารถโดยสารสาธารณะเมืองไทยเนี่ยขาดอยู่ใน 2-3 ประเด็นนะครับ ก็คือ 1. คุณภาพของตัวรถ นะครับ คือผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะ เน้นหนักในเรื่องของการลดต้นทุน นะครับ โดยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคุณภาพตัวรถเท่าที่ควร ส่วนที่ 2 ก็คือระบบบริหารจัดการ เพราะเมื่อเราไม่มีระบบบริหารจัดการ เราก็ไม่สามารถจะจัดการทุกสิ่งให้มันดีขึ้นได้นะครับ การพัฒนามันก็ไม่ยั่งยืน ประเด็นที่ 3 ก็คือตัวผู้ขับขี่ นะครับ ซึ่งตัวผู้ขับขี่เนี่ย ผมให้ความสำคัญกับเขามากเพราะเขาดูแลชีวิตคนเดินทาง แต่เขาเองเนี่ยนะครับในบทบาทของเขาเองในสายตาของประชาชนที่เข้ามามองเนี่ย เขายังไม่เหมือนกับนักบิน ไม่เหมือนกับ ผู้ที่ทำงานเป็นอาชีพอื่นๆ ทั้งที่จริงเขามีความสำคัญมาก นะครับ แต่บทบาทเขากลับไม่ถูก ยกย่องหรือไม่ถูกให้ความสำคัญ
ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย ศึกษาอุบัติเหตุรถทัวร์ที่เสียหลักตกข้างทางบริเวณทางโค้งก่อนถึงสะพานข้ามลำน้ำแม่กวง เมื่อเดือนมกราคม 2550 ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวน 17 คน บาดเจ็บ 35 คนเป็นกรณีตัวอย่าง จากข้อมูลนี้ทำให้เห็นถึงปัจจัยที่หลากหลายของการเกิดอุบัติเหตุของรถโดยสารขนาดใหญ่ในแต่ละครั้ง รถทัวร์2ชั้น เครื่องยนต์ 6 สูบ 340 แรงม้า มี 8 ล้อ ที่นั่งชั้นบน 42 ที่นั่ง และชั้นล่างเป็นโซฟายาวและเบาะนั่งรวม 2 ที่นั่ง สภาพรถหลังเกิดอุบัติเหตุ หลังคา 2 ชั้น หลุดออกจากตัวรถ เสาที่ยึดระหว่างตัวรถและหลังคาหลายอันฉีกขาด เบาะนั่งชั้นบนหลุดออกจากตัวรถทั้งหมด ยางล้อหน้าเสียหายเป็นรอยฉีกขาด ส่วนระบบบังคับเลี้ยวและข้อต่อต่างๆ อยู่ในสภาพปกติ และโครงสร้างช่วงล่างไม่เสียหายมากนัก สำหรับสภาพถนนและสิ่งแวดล้อมนั้น ข้อมูลระบุว่าทางหลวงหมายเลข 118 ในจุดที่เกิดเหตุ เป็นทางลงเนินก่อนทางโค้งสู่สะพานข้ามลำน้ำแม่กวง โดยสถิติการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนสายนี้ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเกือบ 700 ครั้ง หรือเฉลี่ยสัปดาห์ละครั้ง มีผู้เสียชีวิต 148 ราย บาดเจ็บ 641 ราย และหลักฐานในที่เกิดเหตุ พบรอยล้อซ้ายบนพื้นถนน เป็นรอยยาวบนช่องจราจรในทิศทางตรงกันข้าม สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ ถูกสรุปว่ามาจากการใช้ความเร็วสูงขณะเข้าโค้ง มิติของรถที่มีความสูงถึง 4.2 เมตร ทำให้ตัวรถมีความเสี่ยงที่จะพลิกคว่ำสูงกว่ารถยนต์ส่วนบุคคลทั่วไปถึง 8 เท่า นอกจากนี้ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุเป็นช่วงที่รถต้องขับขี่ลงเนินเป็นระยะทางต่อเนื่อง การใช้เบรกตลอดเวลาทำให้ระบบลมเบรกของรถทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง และอีกหนึ่งสาเหตุมาจากแนวถนนช่วงไหล่เขาที่ผ่านลำน้ำ ซึ่งการออกแบบจะต้องมีการคลายการยกโค้งให้มีลักษณะถนนเหมาะสมก่อนถึงช่วงข้ามสะพาน ส่วนสาเหตุที่ทำให้มีการบาดเจ็บระหว่างเกิดเหตุ เนื่องจากหลังคาหลุดออกจากตัวรถ เพราะโครงสร้างเสาที่ไม่สามารถรองรับแรงกระแทกจากการพลิกคว่ำได้ เบาะที่นั่งโดยเฉพาะชั้นบนหลุดออกจากตัวรถทั้งหมด เพราะการเกาะยึดไม่แข็งแรงพอ ในเมื่อความสูญเสียจากอุบัติเหตุรถโดยสารแต่ละครั้ง ไม่ได้จบลงที่ใครผิดหรือใครถูก ไม่ได้จบลงที่ใครเป็นผู้จ่ายหรือผู้รับค่าชดเชย เพราะความสูญเสียที่เกิดขึ้น ไม่ว่ากรณีใดๆนั้น ไม่สามารถประเมินค่าหรือทดแทนด้วยสิ่งใดๆได้ มาตรฐานและคุณภาพของรถโดยสารสาธารณะ จึงเป็นสิ่งที่ถูกถามถึงทุกครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์ความสูญเสีย
ถ้าณวันนั้นนะมีที่อะไรที่สามารถทุบกระจกได้ มีทุกจุดทุกจุดทุกจุดเราทุบกันหมดอย่างเงี้ย มันก็โอเคแล้วพี่ แต่อันนี้ไม่มีอะไรเลย
เราไม่ได้ด้อยอะไรกว่าไปกว่าเขาเลย ของเขาโอ้โหดูสิทำไมคนเขาเป็นระเบียบไม่ใช่ นะครับ เพราะว่าถ้าเขาทำพลาดเนี่ยเขามีปัญหาเยอะเลยทำไมถึงผู้ประกอบการเขารับผิดชอบต่อสังคมจังเลย ลองผิดดูสิเขาฟ้องกลับมาทีเป็นยังไง ประเทศไทยคนมีหมดครับ แต่การบังคับใช้กฎหมายต่างหากที่เป็นสาระสำคัญ
พี่พอรู้สึกว่าสภาพรถค่อนข้างจะเก่า ตัวรถต่างๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
คือกลัวค่ะพี่นอนไม่หลับอะกลางคืนกลัวรถคว่ำอะไรกลัวแบบคือเคยได้ยินมาว่าเขากินยาม้าอะไรอย่างงี้คือกลัว
เพราะอะไร มันอยู่ที่คนขับอะมาตรฐานอันเนี้ยต้องแบบว่าให้เขาแบบว่าช่วยแบบอบรมคนขับอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาขับแบบว่าเออคุณดูแลผู้โดยสารตั้งเยอะอะ
ความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะมาจากหลายปัจจัย โดยเริ่มจากตัวรถที่ได้มาตรฐาน คนขับที่มีความชำนาญ และมีทักษะไหวพริบในการตัดสินใจที่ดี ในกรณีเกิดเหตุสุดวิสัย วัสดุที่ใช้ในตัวรถควรเป็นวัสดุกันไฟ และมีเครื่องป้องกันภัยที่จำเป็น เช่นเข็มขัดนิรภัย รายงานจากศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยระบุว่า เข็มขัดนิรภัยสามารถลดอัตราผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้ถึง34%หรืออย่างน้อยก็ช่วยบรรเทาความรุนแรงของอุบัติเหตุได้ แต่สิ่งที่พบก็คือ ผู้โดยสาร55%ยังไม่เห็นถึงความสำคัญของเข็มขัดนิรภัย
ประเด็นที่ว่าไอ้เข็มขัดจริงๆแล้วกฎหมายเราไม่ได้พูดถึงมันเป็นเรื่องที่ว่าเรายังไม่มีข้อบังคับไงฮะเพราะบางแห่งก็มีบางแห่งก็ไม่มี แต่อันนี้เป็นเบสิกซึ่งช่วยได้นะฮะจากที่เราประสบการณ์ที่เราเห็นเนี่ยอย่างเช่นที่สังขละบุรีคนอยู่ในรถก็รอดเยอะคนกระเด็นออกมาก็ถูกรถบดทับ
คนเนี่ยบางทีเสียชีวิตเพราะว่าหลุดออกจากรถมาแล้วรถโดนรถตัวเองทับรถบัสเนี่ยคันนี้ทับซึ่งถ้ามีเข็มขัดนิรภัยซะ นะเก้าอี้ก็ยึดโยงไว้อย่างดีเนี่ยคนก็จะไม่กระเด็นออกมามันก็ลดระดับความสูญเสียได้ระดับหนึ่ง การที่คนเนี่ยกระแทกกันเองในรถก็ทำให้เกิดการสูญเสียเบาะเนี่ยบางทีหลุดมาอัดกันเองนะเสียชีวิตก็เยอะ
Safety Belt นะปัจจุบันนี้นะฮะเริ่มติดตั้งกันเป็นส่วนหลักแล้วนะฮะมาตรฐานคนขับต้องผ่าน การ รับรองหรือการตรวจ สอบจากกรมการขนส่งทางบกนะสองนะฮะเราก็ต้องมานะครับอบรมเพิ่มเติมและอายุนะต้องไม่ต่ำกว่าที่เรากำหนดก็คือ30 ปี แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่าเราเชื่อนะว่าต้องมีเงินเดือนสูงพอ เพราะว่าเขาก็ไม่ต้องทำงานหนักเกินเหตุนะฮะไม่ใช่ว่าต้องไปคิดว่าต้องทำงานมากๆได้รอบมากๆทุกครั้งที่มีการตรวจสุขภาพก็คือ 1 วัดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะขับ2นะครับก็คือสแกนลายนิ้วมือเลยว่าก่อนขึ้นขับวันนี้คุณสแกนเข้าไปแล้วก็ต่อวันนะเราสแกนได้2 ครั้งหมดละ คุณไงก็ต้องพักแล้วเมื่อไรล่ะที่คุณจะสแกนได้อีกดังนั้นอย่างน้อยต้องไม่น้อยกว่า6 ชั่วโมง พักผ่อนคุณถึงจะสามารถขับรถต่อได้
ในการที่จะเขาจะรับความเสียหายจากการโดยสารรถนั้นเนี่ยอย่างน้อยต้องมีการประกันตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ซึ่งตัวพระราชบัญญัตินั้นเนี่ยตัวประกันภัยตัวนั้นนะครับ ก็จะส่งผลให้เมื่อผู้โดยสารได้รับความเสียหายจากการใช้บริการรถประจำทางนั้น สามารถเรียกร้องค่าเสียหายเบื้องต้น หรือค่าทดแทนทั้งหมดได้จาก ผู้ประกอบการขนส่งรายนั้นๆก่อนเป็นเบื้องต้น หลังจากนั้นก็ยังสามารถเรียกร้องต่อได้จากกองทุนผู้คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถครับ
ในเมื่อความสูญเสียจากอุบัติเหตุแต่ละครั้งอาจหมายถึงชีวิตอาจหมายถึงความพิการของร่างกายอาจหมายถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่เหลืออยู่ แต่ในเมื่ออุบัติเหตุเป็นเรื่องที่สามารถป้องกันได้หรืออย่างน้อยก็สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาด้วยระบบป้องกันที่ถูกคิดค้นขึ้นมา ในวันที่มีกฎหมายหลายฉบับออกมาเพื่อรองรับความปลอดภัยของผู้ใช้รถโดยสารสาธารณะเช่นเรื่องมาตรฐานตัวรถสิทธิผู้บริโภคแต่ในทางปฏิบัติยังพบว่าข้อบังคับที่มีอยู่ไม่สามารถใช้ได้จริงเพราะฉะนั้นความตระหนักใส่ใจและให้ความสำคัญในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจากอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะส่วนหนึ่งควรมาจากตัวผู้โดยสารที่ต้องออกมาปกป้องและรักษาสิทธิของตัวเอง อีกส่วนหนึ่งคือความตระหนักของภาคเอกชนซึ่งเป็นผู้ให้บริการและทำกำไรจากธุรกิจประเภทนี้ และอีกส่วนหนึ่งก็ควรมาจากการเข้ามากำกับดูแลอย่างเข้มแข็งและจริงจังจากภาครัฐ